เป็นไงบ้างได้ผลไหม ฮัลโหลค่ะแม่ตอนนี้มีเรื่องด่วนแม่รีบกลับบ้านตอนนี้เลยนะคะ
ฮะ โอเค แม่จะกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยคุณเป็นไรไหมมาผมช่วย คุณไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันต้องรีบกลับบ้านน่ะ ลูกสาวฉันโทรตามแล้ว โอ๊ย
คุณเดินไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าบ้านฉันเนี่ยอยู่ไกลจากที่นี่มากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับรีบไปหาลูกของคุณกัน
ต้องรีบกลับบ้านตอนนี้เลยนะ
เด็กๆ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
เพราะเราแค่อยากเซอร์ไพรส์แม่ค่ะเลยทำอาหารไว้ให้เต็มเลยค่ะ
โห น่ารักจังเลยนะเนี่ย ว่าแต่ทำเองกันหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำเองยากมากเลยนะคะ คุณน้ากินข้าวกับพวกเราก่อนไหมคะพวกหนูทำมาเยอะมากเลยนะคะนะนะ
เออ ไม่เป็นไรครับ พอดีว่ามีคนรอน้าอยู่ที่บ้านน่ะ แฟนน้าเอง
ทำไมเขาถึงไม่โสดล่ะ
เฮ้ยแย่แล้วไม่ได้รับตั้งยี่สิบสายอ่ะ
ที่รัก อยู่นี่นี่เอง ฉันรอคุณที่บ้านจนแทบบ้าเลยรู้ปะ
นี่คุณหาผมเจอได้ไงอ่ะ
ฉันก็ตามคุณจากการแชร์ตำแหน่งใน ไอโฟน ไง
ฮะ นี่คุณสะกดรอยตามผมมาเหรอ สุดยอดเลย ขอบคุณนะสำหรับความไว้ใจที่มีให้กันนะ
แหมที่รัก ฉันควรจะเป็นคนพูดคำนี้มากกว่านะคะ แล้วอีนี่ใครเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันเป็นเมียคุณอะ
เออ
หรือนี่อะไร นี่ลูกของคุณใช่ไหม นี่เรื่องอะไรเนี่ย โอ๊ยฉันจะบ้าโอ๊ยฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลม
ไม่ใช่นะ ผมอธิบายทุกอย่างได้นะเยลลี่
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะ คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาแค่มาส่งฉันที่บ้านเฉยๆอะค่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มน้ำกันในครัว เดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้คุณฟังเองค่ะ
ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนดีนะแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ พี่ว่าหน้าผู้หญิงคนนั้นคุ้นๆนะ นี่ไง บัตเทอร์ช่วยไปถ่วงเวลาผู้หญิงคนนั้นให้พี่หน่อยนะ พี่ว่าต้องสอนบทเรียนให้สำหรับคนโกหกเนี่ยแหละ ทำไงดีนะทำไงดี เป็นไงล่ะ เจอแมวสายลับหน่อยเป็นไง
โอ๊ยนี่มันบ้านบ้าอะไรวะเนี่ย ไหนไม่เห็นมีแมวสักตัวเลยทำไมทรายแมวติดเต็มเสื้อฉันเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไฟกลับกันดีกว่า มาสิ
ว่าไงที่รัก
โอโซน มาได้ไงเหรอ
คุณหมายความว่าไง ก็คุณใช้เบอร์แปลกส่งข้อความให้ผมมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ
นี่มันหมายความว่าไงอะเยลลี่
เยลลี่พี่ก็เป็นแฟนลุงเหมือนกันนะ
ผมก็เป็นแฟนพี่เหมือนกันนะ
เยลลี่ คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
โอ๊ยฉันไม่มีอะไรจะแก้ตัวทางนั้นน่ะ คือฉันไม่รู้อะว่าใครเหมาะสมกับฉันอะฉันก็เลยเลือกเดทให้หมดทุกคนเลยฉันผิดตรงไหนอะ
ผมเข้าใจแล้ว คุณนั่นแหละที่ไม่เหมาะสมกับใครเลย ไปพวกเรากลับ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิโอซอนแคนโอ๊ยอีกคนชื่ออะไรวะโอ๊ยจำไม่ได้ไว้ฉันรักพวกคุณทุกคนเลยนะคะ โอ๊ย เออ ไป คือว่าคุณเห็นไหมคะเนี่ยขนาดฉันคุยหลายคนแต่สุดท้ายอ่ะฉันก็เลือกคุณนะคะ
แต่ผมไม่เอาคุณแล้ว
ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว
ไปสิโอ๊ยไฟคุณฟังฉันก่อนนะคะโอ๊ยไป
ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคุณหรอกค่ะ คุณควรจะหาคนที่รักคุณจริงๆ เอ่อ ไหนๆคุณก็โสดแล้วอ่ะ งั้นวันนี้คุณอยู่ทานข้าวเย็นกับพวกเราก่อนไหมคะ
ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าผมอะ ไม่เหมาะกับผู้หญิงดีๆแบบคุณหรอกครับ ขอตัวก่อนนะครับ
เชือกรองเท้าของเราสองคนเนี่ยผูกกันบ่อยจังเลยนะคะ คุณว่าไหม สงสัยกามเทพเนี่ยก็คงจะอยากให้คุณอยู่ทานข้าวกับฉันแล้วล่ะค่ะ
งั้น ผมอยู่ก็ได้ครับ
เย้